สวัสดีครับผม
ครับ
โลโซนะครับ เพลงอะไรใหญ่
อ๋อสงสารมั้งครับก็ต้องเริ่มจากเพลง
เนาะ
ง่ายๆสบายๆก่อน
ที่บ้านเสก
เคาะเขาเรียกเคาะสนิมสนิมก็เกาะกันเยอะอยู่พอสมควร
ใช่ก่อนเลยแหละ
เพราะว่ามันเป็นช่วงหลังโควิดมานิดนึง
ครับ
จริงๆเราที่กลับมาคุยกันนี่ก็หลังโควิดมาหน่อย
ก็สนุกดีนะ
ก็สนุก
นานๆเล่นด้วยกันที
เกือบ20 ปีนะ
20 ปีเลย
เกือบ 20 ปีที่ไม่ได้เล่นด้วยกัน
ครับ พี่ไม่ได้เล่นเลยกลับมาเล่นของพี่ใหญ่กับพี่เสกเขาก็เล่น
เพลงเล่นเสร็จแล้วก็ทวนมาก็เล่นได้
ครับ พี่ก็ต้องมานั่งตามแล้วก็มีตื่นเต้น ตอนมารวมกันครั้งแรกนะครับ
ร้องผิดเนื้อเปล่าพี่เสก
มีครับ
มีนะบางเพลงเราซ้อมไปเรา3 4 5เพลงอะไรเงี้ยก็มีจำเนื้อ
จำเนื้อไม่ค่อยได้แก่แล้วความจำไม่ค่อยดี
ยัง
สมซานนี่แหละเล่นทุกคอนเสิร์ต
เพลงชาติโลโซครับรู้จักไหม
คนสองไงเล่นไปกี่ครั้งใหญ่
โอ้2 ครั้งได้ ตั้งแต่ออกอัลบั้มชุดแรกอ่ะ
โอ้พี่ไม่ได้เล่น
อันนี้คือเพลงที่ได้เอามาเล่นในคอนเสิร์ตนะ แต่ว่าบางเพลงนะหลายๆเพลงก็ไม่เคยเล่นเลยไม่เคยเล่นเลยแต่ถ้าเคยเล่นแล้วน้อยสุดก็คือชื่อเพลงคนสอง
ไม่เคยเล่นเลย
เยอะมาก
หลายเพลงอย่าเห็นแก่ตัวไม่เคยเล่น ไม่เคย
เพราะว่ามันยาว12 นาทีเพลงนี้
สาวสุรนารีเคยเล่นไหม
ไม่เคยเล่นเหรอ
เคยเล่น แต่ไม่จบเพลงไงเคยเล่นแต่ว่าเคยเล่น
อ๋อเออ
ประเสริฐไม่เคยเล่นเนาะ
ไม่เคย
ประเสริฐชื่อเพลงประเสริฐไม่เคยเล่นแต่จริงๆเพลงเราก็ดังเยอะนะถ้าเล่นเกือบทุกเพลงแหละอ๋อย่านมูด้วยนะ
เราเล่นนายไงเราเล่น
อ่า
เอาเล่นนะ
นายได้เล่นจบทุกคอนเสิร์ต
ใช่
ใจสั่งมา
ใจสั่งมาก็ใช่
ใจสั่งมา คุณ
จักรยาน
สมซาน
เธอ
แดง
<laughs> ไม่เหมือนเท่ากันไม่เหมือนกันด้วย
ก็น่าจะเป็นคุณเธอ
อืม
ครับเพราะว่ามันเป็นเพลงเปิดตัว ในคอนเสิร์ต ตั้งแต่เราออกอัลบั้มแรกเลยนะครับก็ น่าจะ สมัยนั้นน่าคิดว่าเพลงนี้เป็นตัวตนเราที่สุด
ของพี่เป็นจักรยานสีแดงก็เล่นบ่อยนะเพลงนี้ก็เล่นตลอดทุกคอนเสิร์ต
ใช่
ของพี่ก็สมซานนะครับเพราะว่าเราจะเห็น เด็กทุกคนเล่นจับกีตาร์มาก็ต้องสมซานอะไรอย่างเงี้ย
มากมายในชีวิต
ที่ผมชอบจำก็ชอบจำพวกตีกันมีช่วงหนึ่งนะไปเล่นที่ไหนก็ตีกันตลอด
ใช่
อืม
ก็อย่างเช่นตีกันที่เดชอุดมเงี้ย
โอ้เหมือนกันเลย
โอ้วันนั้นหนักอันนั้น
โอ้ยนั่นหนัก
คือขวดนี่แหละลอยมาเหมือนเครื่องเหมือนกระดาษอะเหมือนเครื่องโปรยกระดาษแต่กลายเป็นขวดแล้วของพี่ก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือที่บุรีรัมย์งานนั้นโดนก้อนหินลูกขนาดเด็ก
เป็นพายุเป็นฝนเลย
ตอนนี้
อืม
ปาเข้ามาโดนตรงตะตุกแล้วก็สุดเลย ตกคอนเสิร์ตเลิกเลยเล่นไม่ได้
มีแต่เหตุการณ์ดีๆทั้งนั้น
<laughs>
<laughs> เอาดีๆบ้างนะมึง <laughs> ก็มีตอนนั้นรู้สึกจะ เราจะเล่นคอนเสิร์ตออกทีวีนะทีวี5เลยสักอย่างเนี่ยแต่ว่าสมัยก่อนมันจะมีคนเขียนจดหมายแฟนเพลงเขียนจดหมายมาหา แล้วเขาบอกว่าเขาอยากให้ได้ยินเพลงนี้ในคอนเสิร์ตพวกนี้เป็นผู้หญิงนะบอกแฟนเขาชอบมากทีนี้เนี่ยเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ย แฟนเขาเพิ่งเสียชีวิตไป
ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
แบบว่าฟังเพลงนี้แล้วเราคิดถึงพวกพี่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็อยากจะได้ยินพี่ๆเล่นในคอนเสิร์ตอะไร ขอเป็นเพลงที่แบบพุ่งๆแรงๆนิดนึงอะไรเงี้ย I need you อะไรอย่างงี้ป่ะ
เขาอุบไว้ก่อน
เพลงอบ
อาจจะต้องเป็นอย่างนั้นแหละต้องเปิดหัวมาแล้วบอกว่าตุ้มเลยอะไรเงี้ย
เดี๋ยวค่อยมาชมคอนเสิร์ตแล้วกัน
ก็ว่าจะชวนเธอไปดูหนัง และว่า
สมซานครับมาแน่นอน
จักรยานสีแดงเราและนาย
แม่
อะไรก็ยอม
คุณเธอ5 เพลงโอ้6 เพลงนี่ไปวอร์มคอกันได้เลยนะครับ5-6 เพลงนี้เล่นแน่นอน ก็คงจะเป็นเรื่องของเพลงที่เราจะนำมาเล่นกันเยอะเป็นพิเศษนะครับแล้วก็แขกรับเชิญก็จะเยอะด้วย
เดี๋ยวพี่จะบิวให้พี่เสกถอดเสื้อให้ได้
ลดน้ำหนักทันนะเนี่ย ลดหมู ได้โถ
ถอดเสื้อนี่ไม่เห็น
โถ่
เอาโถนึกว่าจะเห็นเหรอพี่กลางทำไม
แม่ฮะ ไม่บอก
เดี๋ยวนี้พวก วงรุ่นใหม่ก็ชอบใส่กางเกงเหมือนใส่กระโปรงกันนะให้พี่กลางใส่ได้ไหม
พี่กลาง
ได้หมดเลย
อาจจะมีใครสักคน ร้องเพลง cover ที่คาดไม่ถึงก็ได้ครับรอดู
สิ่งที่บอกไว้เมื่อกี้นี้จะได้เห็นในงานคอนเสิร์ตนะครับ คอนเสิร์ตจะมีวันที่ 6 กรกฎาคมนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานี ซื้อบัตรได้วันไหนเพื่อน
25 พฤษภานี้ครับต้องรีบกดบัตรกันให้ทันนะครับ
สิ้นสุดการรอคอย
นั่นแหละ
28 ปีโลโซ We Are the Rock and Roll Concert